สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตติดรีวิวจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่กุ้งเผาแบบไม่อั้นในราคาเพียง 219 บาท ด้วยเวลา 2 ชั่วโมงเต็มๆ พิกัดที่ร้านกระทะติดมันครับ เป็นร้านบุฟเฟ่ที่ราคาโคตรถูก เห็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ราคานะครับ แต่คุณภาพก็ยังดีอีกด้วย บรรยากาศของร้านคึกคัก พื้นที่กว้าง โปร่ง ไม่อึดอัดเลย ทางร้านจะเปิดรับจองคิวผ่านเพจ ซึ่งจะแบ่งเป็นรอบบ่าย3โมงและรอบ3ทุ่มนะครับ เมนูที่ร้านก็มีให้เลือกมากมาย แต่ที่เราแนะนำเลยก็คือ กุ้งของทางร้านคือสดมาก มีให้เลือกเยอะไม่ว่าจะเป็นกุ้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แต่ไซส์เล็กเนี่ยจริงๆก็ไม่เล็กนะครับ เต็มปากเต็มคำอยู่ มีทั้งแบบผ่าหลังและเป็นตัวครับ ย่างถ่านหอมๆบนเตาร้อนๆ คิดดูสิครับว่ามันจะฉ่ำขนาดไหน เริ่มจากกุ้งเป็นตัวครับ เราลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งเป็นทีเด็ดของทางร้านที่บอกเลยว่าแซ่บซีซาดเชื่อผมเหอะว่าโคตรฟินยกนิ้วให้เลย กุ้งแม่น้ำผ่ากันสดๆ ตัวบึ้มๆ มันกุ้งเน้นๆ คนพูดถึงกันเยอะมาก วันนี้ได้มาลองแล้ว อยากจะบอกว่าเขาเพิ่งเติมของใหม่เมื่อกี้นี้เลย เรามาเริ่มย่างกันเลยดีกว่า กุ้งบนเตาถ่านร้อนๆ มันกุ้งเยิ้มๆ ราดซีฟู้ดลงไปโคตรฟิน แล้วที่ร้านยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือซี่โครงหมูหมักซอสครับที่หมักด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน ซึ่งหมักจนเข้าเนื้อซี่โครงเลยแหละครับ รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูหมูกระทะและหมูที่หมักที่นี่นะครับ บอกเลยว่ามีหลากหลายสูตรให้เลือกกิน ผมนี่เลือกไม่ถูกเลยครับ หรือใครที่ชอบของทานเล่นนะครับ ที่นี่ก็จะมีไส้กรอก ลูกชิ้น เฟรนช์ฟรายข้าวผัด มีหยก แล้วก็มีให้เลือกอีกเยอะมาก สายผักก็มีครบครับ มีทั้งผักบุ้ง กวางตุ้ง ขึ้นช่าย ผักกาด ผักสดๆทั้งนั้นเลยครับ เมื่อเลือกของกันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาต่อกันที่หน้าเตาหมูกระทะกันเลย หมูนุ่มๆ จิ้มกับน้ำจิ้ม สูตรกระทะติดมัน คือเด็ดมาก ฉ่ำเวอร์ อร่อยนัวสุดๆ ใครสายบุฟเฟ่บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาด เกินคุ้มในราคา 219 บาท refill น้ำเพิ่ม 39 บาท ราคานี้ถึงสิ้นปีนะครับ ต้องรีบไปชิมกันแล้วนะครับทุกคน